สำหรับใครนะครับที่กำลังหา ไอ ดี คุ้มๆโดนๆเนี่ยผมเข้ามาดูที่เพจของ Channel ได้เลยนะครับวันนี้เพิ่งลงสดๆใหม่ๆเลยนะครับก็จะมีรายละเอียดนะครับผมในส่วนของ ไอ ดี ที่จะขายนะครับผมอันนี้เข้ามาดูเข้ามาเลือกเข้ามาหากันได้เลยนะครับผมไม่ซื้อไม่ว่าครับเข้ามาดูกันก่อนนะครับซึ่งวันนี้มีเยอะมากๆนะครับมีแต่ ไอ ดี แบบลดกระหน่ำ summer sale เลยนะครับบอกเลยว่าเราคัดอย่างดีนะครับไม่มีติด Google Google นะครับผมเราคัดเฉพาะโคนามิ ไอ ดี เท่านั้นนะครับซื้อไปแล้วเปลี่ยนเมลได้เลยครับเปลี่ยน ไอ ดี ได้นะครับโอเค ก็เข้ามาเลือกเลยนะครับผมราคาตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทขึ้นไปนะครับผมก็เข้ามาดูเลยนะครับเราชอบตัวไหนก็ค่อยโอนค่อยปิดนะครับผมทักแชทแอดได้เลยนะครับส่วนลิงก์เพจนะครับอยู่ที่ใต้คลิปนะผมใครที่อยากเข้ามาดูเข้ามาลองหานะครับก็กดลิงก์เพจลิงก์ที่หนึ่งได้เลยนะครับผมก็จะเจอเลยนะครับผมนี่เห็นไหมโอ้โห ไอ ดี อย่างโหดนะครับ ไอ ดี ไหนที่ออกไปแล้วก็จะมีเหมือนกันนะครับผมอันนี้เพิ่งลงใหม่ๆนะครับผม ไอ ดี ไหนออกแล้วเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของแบบนี้นะครับผม อ่ะดูนะครับนี่ ไอ ดี ไหนออกแล้วก็จะเป็นรูปเนย์มาร์นะครับอันนี้ย้ำกันนิดนึงนะครับเผื่อใครไม่รู้นะครับคนไหนที่รู้แล้วก็ อ่าไม่เป็นไรนะครับผมนี่นะครับมันก็จะมี ไอ ดี ที่ออกแล้วก็ไม่ออกนะผมปนกันอยู่แล้วแบบนี้นะครับผมชอบ ไอ ดี ไหนก็แคปแล้วก็ส่งเข้ามาที่เพจได้เลยนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่อยากได้ ไอ ดี ทักเข้ามาได้เลยนะครับผมโอเคครับไปชมคลิปการอัปเดตวันพรุ่งนี้ได้เลยครับไปกันเลยครับ เอาละครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็อยู่คิม Channel เช่นเคยนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามาสรุปนะครับในส่วนของสิ่งที่จะเข้ามานะครับในวันพฤหัสบดีนี้นะครับก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับซึ่งบอกได้เลยว่ามีพงมีแพ็คเข้ามาเยอะมากๆนะครับผมเรียกได้ว่ารอเปิดรอจัดกันได้เลยอย่างเต็มที่เลยนะครับโอเควันนี้เดี๋ยวเรามาไล่เช็คกันดีกว่านะครับว่าเราจะได้มีอะไรแจกบ้างนะครับได้เล่นอีเวนต์อะไรหรือเปล่านะครับมีอะไรที่ เข้ามาให้เราล่อตาล่อใจเปิดคงเปิดคอยกันไปนะครับโอเคเนาะนะครับ มามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับมาดูกันที่อย่างแรกนะผมหน้าแรกก็จะเป็นในส่วนของ eFootball Open Week นะครับอันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากมายนะครับเขาก็แจ้งบอกว่า ให้เราเนี่ยเล่นในราวที่หนึ่งด้วยนะครับถึงจะได้ไปต่อในราวที่สองนะครับในส่วนของ eFootball Open Week นะครับก็มาทุกสัปดาห์นะครับในส่วนของตรงนี้ก็อย่าลืมเก็บกันด้วยแล้วกันนะครับผมช่วงเวลาก็วันที่ยี่สิบสามนะครับผมเนี่ยไปจนถึงวันที่ห้าแล้วก็วันที่สิบเอ็ดนะครับผมราวหนึ่งนะนะครับผม โอเคอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเราก็น่าจะคุ้นๆกันอยู่นะครับโอเคมาต่อกันที่ในส่วนของต่อไปครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเครดิตเนาะนะครับผม อ่าตัวนี้ก็จะเป็น อ่าที่อาร์เซนอลกับโรม่าเจอกันนะครับอันนี้ก็ให้เลือกนะครับผมเลือกโหวตนะครับผมว่าใครจะชนะนะครับก็รับไปเลยสามร้อย eFootball Point นะครับถ้าทายถูกนะครับถ้าทายผิดก็รับหนึ่งร้อย eFootball Point เหมือนกันนะครับขอแค่เข้าไปทายก็จะได้แล้วนะครับในส่วนของตรงนี้ หลายคนคงน่าจะไปทายกันแล้วแหละนะครับเพราะว่ามันเข้ามาตั้งแต่วันที่สิบเก้าแล้วนะครับผมแต่ว่าเขาเพิ่ง ปล่อยข้อมูลมานะครับผมโอเคนี่ก็เอามาอัปเดตรวมกันให้ดูแล้วกันนะครับผมนี้ก็จะมีในส่วนของ live stream ด้วยนะครับวันที่ยี่สิบสี่เนาะนะครับผมจนถึง ในช่วงเวลานี้นะครับผมนี่แต่ว่าเวลานี้เนี่ยมันไม่ตรงเป็นเวลาไทยนะครับผมจะเป็นเวลาของประเทศอังกฤษนะครับก็คือ ยู ที ซี นะครับผม อันนี้แอดจำไม่ได้นะครับว่ามันเป็นเวลาเท่าไหร่เนาะนะครับถ้าแปลงเป็น เวลา ประเทศอังกฤษนะครับผมก็ เอาอย่างนี้ก็ได้ครับถ้าเราอยากรู้ก็ เอาตัวเลขนี้เนี่ยนะครับ สิบเอ็ด สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ เนี่ยแล้วก็พิมพ์ตามหลังว่า ยู ที ซี นะครับไปพิมพ์ใน Google นะครับมันจะบอกว่าเวลาเท่าไหร่นะครับผมโอเคเนาะนะครับตรงนี้ก็จะมี reward ให้นะครับแจกเนี่ยเห็นไหม นะครับตรงนี้ก็จะมีอัปดงอัปเดตนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ การแจก coin ตามปกตินะครับผมโอเคเนาะ อ่ะเราผ่านไปครับมาดูกันที่ในส่วนนี้ครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของอ่า Featured Player Form นะครับอาร์เซนอลแล้วก็โรม่านะครับใครที่ยังไม่เปิดก็ไปเปิดกันได้นะครับซึ่งก็เข้ามาให้เปิดแล้วนะครับผม ก็ไปจัดกันได้เลยนะครับตั้งแต่วันที่สิบเก้าเนาะที่เข้ามานะครับตัวนี้ก็ อยากได้ก็อยากไปเปิดเอานะครับใครไม่อยากได้ก็ไม่ต้องเปิดนะครับ มาต่อกันที่ในส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับที่จะเข้ามาในวันพรุ่งนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของอันนี้ครับน่าตื่นเต้นมากเลยนะครับผมตื่นตาตื่นใจเลยนะครับผมก็จะเป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ Record Breaker นะครับผมแคมเปญเนาะนะครับตรงนี้ก็เขาบอกว่านะครับในส่วนของนี่ เพื่อเป็นการ เฉลิมฉลองอะไรประมาณนั้นนะครับผมในส่วนของซูเปอร์สตาร์นะครับอย่างคริสเตียโนโรนัลโดนะครับที่เพิ่งทำประตูไปนะครับกับ การดีใจเนี่ยผมในส่วนของแคมเปญนี้เนี่ยเขาก็จะแจกนะครับในส่วนของพี่โดฟรีหนึ่งตัวนะครับอันนี้ก็จะเป็นในเวอร์ชันของยูเวนตุสนะครับซึ่งเขาก็จะให้ agent เรามาฟรีๆนะครับเหมือนแบบ อลังการ Amazing อะไรแบบนี้นะครับผมเขายิงประตูได้ก็เลยอยากแจกอะไรประมาณนั้นหรือเปล่านะครับในส่วนของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับผมก็ยิงประตูรวมกันเยอะแยะมากมายนะครับผม โอเคตรงนี้ก็ผ่านไปนะครับ Club Selection นะครับอันนี้ยูเว่เนี่ยเข้ามาแล้วนะครับผมยูเว่ Club Selection ก็เข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับในส่วนของ Iconic Moment นะครับ Iconic Moment ก็จะมีในส่วนของคริสเตียโนโรนัลโดเช่นเดิมนะครับผมแต่ว่าจะมาเป็นเวอร์ชั่นของตำนานฝั่งมาดริดนะครับเรียกได้ว่าโอ้โห โคตรจะโหดเลยนะครับมาในวันที่ยี่สิบสองนะครับผมจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ศูนย์สี่ นะครับผมก็เนี่ยเวลาตามนี้นะครับผมอันนี้ก็ประมาณ เซิร์ฟเปิดนะครับผมเซิร์ฟเปิดก็ บ่ายสองนะครับบ่ายบ่ายสองนะครับบ่ายสองบ่ายสามอะไรประมาณนั้นนะครับผม ก็มารอดูแล้วกันนะครับใครที่จะเปิดได้ในส่วนของพี่โดนะครับในส่วน ที่เรียกว่าเป็นนักเตะของมาดริดอยู่ตอนนั้นนะครับฟอร์มก็ peak ๆเหมือนกันกับเมสซี่เลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นไอคอนของแมนยูเนี่ยโอ้โหน่าจะสุดนะครับพี่โดตอนนั้นโอ้โหเรียกได้ว่าใครๆหลายคนคงรอคอยนะครับผมมาในเวอร์ชันของผีแดงเนี่ยโอ้โหคงจะสุดมากๆนะครับโอเคอ่ะอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของ การเข้าไปเล่นนะครับผมเข้าไปเล่นอีเวนต์นะครับเนี่ย Special นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น European Club Challenge นะครับผมตัวนี้ก็เข้าไปเล่นกับพี่โดนะครับจะได้เจอกับพี่โดนะครับในส่วนของตรงนี้ก็จะได้รับในส่วนของ Scout ห้าดาวมาหนึ่งใบนะครับผมอันนี้ก็ไปเล่นกันด้วยแล้วกันนะครับเป็น Scout ของยูเวนตุสนะครับเขาจะแจกฟรีหนึ่งใบนะครับถ้าคุณเล่นชนะเล่นอะไรตามกฎที่เขาวางไว้นะครับผมโอเค อ่าแล้วก็ยังมีแจ้งตรงนี้อีกนะครับ check out the นะครับ nothing โอเคตัวนี้บอกว่านะครับในส่วนนี้เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมตามความเหมาะสมนะครับแล้วก็อาจจะถูกถอดถอนไปนะครับถ้ามันเกิดอะไรข้อผิดพลาดอะไรแบบนี้เนี่ยผมอาจจะไม่มานะครับแต่ว่าคงไม่มีอะไรผิดพลาดหรอกนะครับมาแน่นอนแล้วก็ เราน่าจะได้ของรางวัลนะครับในส่วนของ อ่าเนี่ยพวกนี้แหละนะครับผมสกง Scout นะครับผมโอเคอันนี้ก็จะเป็นคริสเตียโนโรนัลโด Record Breaker นะครับผม โอเคมาจบกันที่ This Week ครับ This Week ก็จะเป็นในส่วนของ Iconic Moment เนาะนะครับผมมาดริดตรงนี้ก็ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมตรงนี้ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นคริสเตียโนโรนัลโดปึ๊บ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  แล้วก็จะมีในส่วนของตรงนี้นะครับมาให้เล่นด้วยนะครับ ซี โอ พี โอ ซี โอ พี ซี โอ พี ไม่ใช่สิ ซี โอ โอ พี นะครับ Challenge อ่ะนะครับ Kicking off as นะครับผมก็เข้ามาตอนเซิร์ฟเปิดเลยนะครับอีเวนต์นี้ก็เข้าไปเล่นกันด้วยแล้วกันนะครับเมื่อเล่นชนะก็จะได้รับนะครับในส่วนของ ห้าหมื่น GP นะครับตรงนี้ รับแบบฟรีๆเลยนะครับผมเพียงแค่เราเล่นชนะเล่นผ่านนะครับเราก็จะได้มาแบบง่ายๆสบายๆครับในส่วนของ GP เนาะนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลครับที่จะถูกปล่อยเข้ามาในวันพฤหัสบดีนะครับแล้วก็แพ็คมาด้วยนะครับ แพ็ค Player of the Week นะครับผมในส่วนของ UEFA Champions League นะครับซึ่งก็ได้รีวิวไปแล้วนะครับในส่วนของค่าพลังในส่วนของเมื่อวานนะครับผมเราก็ไปสามารถกดย้อนหลังกดดูได้นะครับที่ช่อง Kidmai Channel เองนะครับก็รีวิวให้แล้วว่าใครโหดตัวไหนน่าเปิดน่าจัดนะครับเรียกได้ว่าน่าเปิดหลายตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเนย์มาร์โจชัวคิมมิดนะครับจอร์จินโญ่เทนอเล็กซานเดอร์อาโนฟิลโฟเดนอะไรพวกนี้นะครับมีแต่ตัวโหดๆนะครับผมเรียกได้ว่ามาเต็มเลยนะครับในส่วนของแพ็กยูฟ่าตรงนี้ก็ รอเปิดกันได้เลยนะครับผมแล้วก็ยังมีในส่วนของแพ็คที่จะเข้ามาอีกนะครับผมไม่ว่าจะเป็น เอ ซี มิลานนะครับผม เอ ซี มิลานก็จะถูกปล่อยเข้ามานะครับในวันจันทร์นะครับผมวันจันทร์เนี่ยก็แพ็คมาเยอะแยะมากมายนะครับผมเดี๋ยวจะมาไล่เช็คให้ดูแล้วกันนะครับว่ามีทีมอะไรกันบ้างนะครับอันดับแรกก็จะเป็น เอ ซี ไปแล้วเนาะนะครับทีมที่สองนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับผมก็นำทัพโดยเฮอริเคนนะครับเอโกโยริสนะครับผมแล้วก็ ลูคัสมูราแกเรตเบลชางเชสนะครับ อ่าเดเลอัลลี่นะครับเรกิรอนแล้วก็อ่าเลมิน่านะครับผม ในส่วนของ มาดริดก็จะเข้ามาเหมือนกันนะครับผมก็จะมีคาเซมิโร่กูตัวเบนเซม่าวารานโทนี่โค้ดนะครับบาเบเดนาโชแล้วก็เวนิซิอุสจูเนียนะครับผมแล้วก็แพ็กสุดท้ายของวันจันทร์นะครับที่จะถูกเข้ามาก็จะมีในส่วนของเอเดซอนนะครับรูเบนดีอาร์ตนะครับมาเรสกาเบลเจซุสนะครับโรตี้กุนโดกันเจ้าคันเซโลนะครับแล้วก็เฟอร์รานตอเรสนะครับผมตัวนี้ก็จะเข้ามานะครับในวันจันทร์นั่นเองครับทุกคนอันนี้ก็เรียกได้ว่าสุดๆนะครับแล้วก็อันนี้น่าจะเข้ามาในวันที่สามนะผมก็จะเป็นในส่วนของการไปโหวตทีมนะครับผมโหวตทีมก็จะมีในส่วนของโมราต้านะครับอ่า ชเวชากี้นะครับผมอืมแล้วก็เดลิกนะครับโบรุชชี เบนจากูนะครับ อ่ากูราโดอาตูนะครับผม อ่าคูโรซี่แล้วก็แมคเคนนี่นะครับในส่วนของผีแดงก็จะมีคาวานี่นะครับแฮร์รี่แม็กไวร์อเลสเทเลสนะครับผม อ่ามาติดนะครับวานบิซาก้ารินาเลฟเฟสเดนิเอลเจมแล้วก็กรีนวูดนะครับผมในส่วนของผีแดงนะครับในส่วนของสองทีมนี้เนี่ยจะมีในส่วน ที่เรียกได้ว่าถูกไปโหวตเอา e-point ไปแลกอยู่สองคนนะครับผมก็ มารอดูแล้วกันว่าจะเป็นใครนะครับฝั่งละคนนะครับอ่ายูเว่ก็หนึ่งคนผีแดงก็หนึ่งคนนะครับผมตรงนี้ต้องต้องรอดูนะครับแล้วก็แพ็คในส่วนของวันจันทร์หน้าหน้าไปอีกนะผมก็จะมีในส่วนของ ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับผมอ่าแล้วก็ เชลซีก็มานะครับผมก็นำทัพด้วยอ่าเนย์มาร์ครับเอ็มบัปเป้ดิมาเรียนะครับผมแวรัตติกิมปัมเป้นะครับเคเลนาบาสนะครับดาริโลนะครับผมแล้วก็ ดานิโลเปเรรานะครับในส่วนของเชลซีก็จะมีกองเต้ครับฮาคิมซีเยก อ่า แล้วก็มีโควาซิชนะครับผมเบนชิเวลนะครับเมนดี้รูดิเกอร์เมสันเมาส์แล้วก็ พูลสิตนะครับในส่วนของ เชลซีนั่นเองนะครับแล้วก็ยังไม่หมดนะครับผมเรียกได้ว่ามาเยอะมากๆนะครับไม่รู้ว่าจะเยอะไปไหนนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของจากลีกอิตาลีครับก็จะมีอิมโมเบเล่นะครับรุยเบโต้นะครับผม มิเลมโควิดนะครับโคเรอานะครับ ลูคัสลิวานะครับ อาโคบี้นะครับผมมารุซิตแล้วก็ เปเป้เรน่านะครับผมในส่วนของ โรม่าก็จะมีเปกิยินี่นะครับเปาโรเปสมาคิทายานนะครับเวตูนะครับผม คาตัน อะไรเนี่ย คาตันเย่เหรอใช่ไหม <laughs> อ่านมีกอไปด้วยแล้วกันนะครับผมก็อาจจะไม่ได้รู้จักนักเตะจากอิตาลีมากมายเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็มี กูบูร่านะครับผม โบจ้า มายอรันนะครับผมแล้วก็กอนซาโร อ่า อะไรเนี่ย วีลันนะครับผมอ่ะประมาณนั้นนะครับผมอ่านผิดขออภัยด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของซูเปอร์สตาร์จากลีกบราซิลนะครับผมก็มีในส่วนของกาเบรียลบาโบซ่านะครับนำทัพนะครับตัวนี้ก็รอดูได้เลยนะครับผมรอเปิดรอจัดกันได้นะครับน่าจะมาอาทิตย์ถัดไปนะครับผมก็เรียกได้ว่ามาเยอะมากๆนะครับถ้าจะนับก็หลายแพ็คหลายอะไรอยู่นะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองแพ็คด้วยกันสิบสามกับแพ็คตำนานนะครับผมก็ รอดูแล้วกันนะครับผมอันไหนจะมาก่อนมาหลังก็ เราเปิดได้เลยนะครับวันจันทร์ก็น่าจะมาสี่แพ็คนะครับนอกนั้นก็จะเป็นอาทิตย์ถัดไปนะครับผมทุกคน โอเคครับประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของการสรุปนะครับสิ่งที่จะเข้ามาในวันพฤหัสบดีนี้นะครับผมก็ให้ทุกคนเตรียมตังเตรียมคอยรอเปิดได้เลยครับวันพรุ่งนี้อ่า Player of the Week มาแน่นอนนะครับผมแล้วก็ไอคอนก็มาแน่นอนนะครับวันจันทร์ก็เจอกับ Club Selection นั่นเองนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับยังไงมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม